ท่านผู้ชมของดีอย่างหนึ่งนะคะ อร่อยมากค่ะท่านผู้ชมเขาเรียกว่าเอ่อคุณแม่เขาเรียกว่าข้าวหลามอะไรนะคะ
ข้าวหลามช็อตค่ะ
ข้าวหลามช็อตก็คือเป็นข้าวหลามที่เป็นหน้ากะทิล้วนเลยเข้มข้น
ค่ะมีไส้เผือก
แล้วทีนี้มันจะมีช่วงที่เป็นข้าวเหนียวไหมคะ
มีค่ะร้าน
มีแต่ว่าน่าจะเยอะมาก
มากค่ะ
อ่ะอันนี้อันนี้หน้าอะไรคะแปะกล้วย
อันนี้แปะก๊วยมะพร้าวค่ะ
แล้วก็มีหน้าอะไรบ้างคะ
แล้วก็มีเผือกสีดำ
มีเผือกแล้วอะไรอีกคะ
แปะก๊วย
แปะกล้วยเผือก
มันจะรวมในนี่เลยค่ะ
อ๋อมันจะมีสองหน้านะคะ
ค่ะมีถั่ว มีแปะก๊วย
อ๋อ
แล้วก็มีมะพร้าวจะ
มีมะพร้าวนะคะท่านผู้ชม
ค่ะ ล้วนเลย
อ๋อข้าวหลามช็อต
จ้าชอบจ้า
จะเป็นข้อเล็กๆนะคะท่านผู้ชมแล้วก็มีไม้พรายด้วยนะคะอุ้ยน่ากินมากเลย ถ้าอันเล็กๆแบบนี้ล่ะคะ
สี่กระบอกร้อยค่ะ
อันเล็ก อันนี้สี่กระบอกร้อย
ค่ะ
มีมีมีหน้าอะไรบ้างคะนี่
มันจะเม็ดหน้ารวมเหมือนกันค่ะ
หน้ารวมใช่ไหมคะโอ้ท่านผู้ชม ถ้าเป็นกระบอกเล็กๆนี่สี่กระบอกร้อยถ้าใหญ่ๆก็บิ๊กบึ้มก็คือสามกระบอกหนึ่งร้อยบาทนะคะ คุณแม่ขอหนูเปลี่ยนเป็นสี่กระบอกร้อยค่ะท่านผู้ชม เลิศมากของดีของเมืองสุรินทร์นะคะข้าวหลามช็อตค่ะข้าวหลามช็อตนะคะ
ค่ะขนมจากก็มีนะคะ
คุณแม่ขา
ขนมขนมจากค่ะขนมจาก
อะไรนะคะเอาขนมจากก็คือทำมาจากใบจากนะคะ อันนี้มีไส้อะไรคะ
มีไส้เผือกกับมะพร้าวค่ะ
ไส้เผือกมะพร้าวนะคะค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ คุณแม่
ซา
เขาเรียกว่าอะไรคะ
ซาเซีย
ฮะ
ปลาทูต้มเค็มซาเซียค่ะปลาทูถ้าทานได้ทั้งกระดูกเลยจ้ะ
เลอ เลอ
จ้ารสชาติจะมีออกหวานออกเค็มออกเปรี้ยวนิดๆสามรสค่ะ
เป็นเป็นเป็นสามรสขายยังไงคะนี่
จ้า
เก็บได้นานไหม
ได้นานค่ะ เป็นใส่ตู้เย็นไว้เป็นเดือนก็ไม่เสียจ้ะเพราะว่าจะตุ๋นไปเรื่อยๆจนกระดูกเปื่อย
เหรอคะ ขายยังไงคะ
ตัวละสี่สิบบาทจ้าสามตัวร้อย
เอาสามตัวร้อยค่ะ คุณแม่สามตัวร้อยนะคะเขาเรียกว่าอะไรนะคะ
ต้มเค็มสามรส
ปลาทูต้มเค็มสามรสกินได้ถึงกระดูกเลยนะคะท่านผู้ชมนะคะ อร่อยมากสูตรคุณแม่
มากเลยค่ะ
อันนี้ได้ความรู้มาจากไหนจ๊ะแม่จ๋า
ออกจากแม่โอ้โหแม่เองค่ะ
เหรอโอ้ยอยากมาเรียนกับคุณแม่จังเลยถ่ายทอดวิชาให้หนูไหมนี่
อ่า
หนูจะมาเปิดกิจการขายปลาทูต้มเค็มสามรสค่ะ คุณแม่ค่ะ
อร่อยมากเลยค่ะ
สามตัวร้อยมีแต่ตัวใหญ่ๆนะคะท่านผู้ชมค่ะ
คุณแม่ค่ะ
อืมสุดยอดเลยหลงเสน่ห์แม่ค้าแล้วค่ะท่านผู้ชม
จ้า
หมดไปสองพันแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ <laughs> หมดไปสองพันแล้วค่ะ <laughs> อร่อยมากค่ะ คุณแม่
ค่ะ
เมืองสุรินทร์เป็น
ถ้าอร่อยแล้วมาซื้อใหม่นะคะ
ผู้คนใจดีเนาะ ผ้าไหมหนูก็
สามวันจ้า
ซื้อไปแล้วค่ะหนึ่งผืนผ้าไหมสีหวานมากค่ะ คุณแม่ วันนี้ขายดีไหมคะแม่จ๋า
ค่ะดีทุกวันเลยค่ะของอร่อยค่ะ
อ๋อโอ้ยเลิศมาก แม่ค้ามืออาชีพอร่อยดูหน้าตาก็อร่อยนะคะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะ
จ้า